Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้วันหยุดนะครับพายูจิโอไปนิมนต์พระใส่บาตรกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูน้ำแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะฮะเช้านี้เราก็เริ่มจากปั่นจักรยานจากบ้านพักนะฮะ ไปมุ่งหน้าสู่ทิศเหนือนะครับผ่านวัดไซมาใต้ไปยังวัดไซมาเหนือนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยนะครับหากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาร่วมรับพรพระกันครับเชิญครับ ใส่บาตรการยูจิ
โสอัตระโตตุโตยุโนโภสาตโนโลโกสุขิโตโหหิสหทัสเสหิยาติปิอายุวันโนสุขังพลังเอวังโหตุขอความปรารถนาของโยมจงสำเร็จทุกประการนะ
สาธุครับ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 
พอ จ้าจ้า
ไปครับ นิมนต์เลยครับสองรูปเลยครับ นี่ครับครับ ครับ ครับ ครับ
อภิวาทนสีลิส นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับสาธุครับสาธุครับ ครับก็นิมนต์พระใส่บาตรทั้งสิ้นสามรูปนะครับพระวัดไซมะเหนือนะครับนะสามรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ปั่นย้อนไปดูแม่น้ำเจ้าพระยานิดนึงนะครับ ไปด้านหน้าของผมก็คือสะพานพระนั่งเกล้านะครับเราก็ปั่นจักรยานมาดูอัปเดต ระดับน้ำกันหน่อยไหมครับแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้นะฮะเช้าวัน เสาร์ที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับยามเช้าน้ำจะลงนะครับเมื่อเช้าน้ำลงเยอะมากเลยนะครับสังเกตไหมครับเห็นพื้นด้านล่างเลยครับบันไดหลายขั้นนะครับลงไปเกือบสองเมตรเลยนะครับนะฮะก็เห็นใจคนทางภาคเหนือนะครับแล้วก็คนที่อยู่ใกล้กับเขื่อนเขื่อนเจ้าพระยานะครับที่ปล่อยน้ำมาทางนั้นน้ำจะไหลมาสูงผมคนปลายน้ำนะครับน้ำ ยังระบายยังไหลลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงมากนะครับน้ำหนุนยังไม่มีนะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวย้อนกลับมาทาง ทิศใต้นะครับ เออเดี๋ยวคืนนี้นะฮะวัดไซม้าเหนือนะครับมีมวยมวยไทยนะฮะศึกมวยไทยการกุศลนะครับมหากุศลประจำปีนะครับมาชมกันได้นะครับนี่ก็ผ่านมาพระวัดไซม้าใต้เดี๋ยวเราไปดัก ใส่บาตรกันด้านหน้านะครับแถวหมู่บ้านผมนะครับนะก็ผ่านคลองคลองไทรนะครับ เป็นฝูงเลยนะฮะนะฮะใครเอาหมามาปล่อยเนี่ยนะฮะไม่เป็นไรครับพวกนี้เราก็ ช่วยนะฮะ เขาตามตามกำลังที่ทำได้นะครับ เดี๋ยวมาร่วมรับพรพระวัดไซมาใต้กันนะครับใส่บาตรกับคุณย่าบริเวณหน้าหมู่บ้านที่ผมพักอาศัยนะครับก็ร่วมรับพรพระกันต่อได้นะครับ เป็นบรรยากาศโดยรวมเชิญครับ
สาธุจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุครับ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับ อย่าลืมออกกำลังกายกันบ้างนะครับ เดี๋ยวกรวดน้ำนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ ก็ส่งบรรยากาศยามเช้าไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ กรวดน้ำก่อนครับ
อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนทั้งหลายกับผมมีความสุขสำคัญเถิด
모든 게 다 잘 맞아서 가끔은 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따위 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘, 꼭 끌어안아줘. 내가 더 세게 널 끌어안을게. 네가 너무 좋아. 우린 너무 완벽하게.